ทันตแพทย์หญิงฉัฐกรณ์ เดชดำรงวุฒินะคะ ชื่อเล่นชื่อเบล จบคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สาขาทันตกรรมบูรณะค่ะ เพราะว่าชอบงานศิลปะค่ะ เป็นคนที่แบบตอนเด็กๆแข่งประกวดวาดรูปอะไรอย่างนี้ แล้วก็งานเล็กๆน้อยๆเงี้ยเราชอบ ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับเรา ใช่ มี TikTok ค่ะ แต่ว่าเป็นช่องเล็กๆของตัวเอง ก็คือจะลงเกี่ยวกับพวกไลฟ์สไตล์ แล้วก็พวกงานอดิเรกของตัวเองก็คือทำอาหาร พาไปกิน มีการรีวิวเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็หันมาทำคอนเทนต์ทำฟันมากขึ้นค่ะ ยากบอกเลยว่าในเรื่องของความสวยงามเป็นเรื่องของปัจเจกมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้าถึงความสวยงามของแต่ละคน คือเราต้องคุยกับคนไข้คุยให้เข้าใจถึงความต้องการของเขา แล้ว match มัน แล้วทำให้คนไข้เขาเห็นภาพ final เดียวกับเราให้ได้ค่ะ พอดีตอนที่สมัยเรียนอยู่ที่เชียงใหม่อะค่ะ ได้ทำเคสวีเนียร์พอดี แล้วอาจารย์เขาก็เลยโอเค ลองส่งไปแข่งดูค่ะ ซึ่งโครงการนี้มันก็จะเป็นของบริษัท Dentsply Sirona ค่ะ เป็นโครงการ Global Clinical Case Contest ค่ะ ก็จะจัดแข่งทั่วโลกเลย ของเราก็จะเป็นในส่วนของเอเชียแปซิฟิกแล้วก็จะไปแข่งในรอบของ final ต่อไปค่ะ แล้วก็จะเป็นการ present บนเวทีพร้อมกับ session คิว แอนด์ เอ เคสที่เราส่งไปคือเคสวีเนียร์ฟันหน้าค่ะ ซึ่งมีการเปลี่ยนทั้งรูปร่างแล้วก็ตำแหน่งของฟันใช่ก็คิดว่าจุดจุดนั้นน่าจะเป็นจุด challenge case เป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่าเรารักษาเนื้อฟันให้ได้มากที่สุด ใช่ ต้องมีใจรัก รักในงานที่ทำ ความสวยงาม detail ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใจไม่รักอาจจะแบบ give up ไปแล้ว แล้วก็จะมีการสื่อสารกับคนไข้ เพราะว่าความสวยงามมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลมองไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าสื่อสารแล้วเราคุยกับคนไข้เข้าใจ เราจะมี goal เดียวกันกับคนไข้ค่ะ แล้วงานจะออกมาสำเร็จ ช่องทางการติดตามก็จะมี TikTok ค่ะ เป็นชื่อช่อง Bell is Happy ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็ช่วงนี้ทำฟันบ่อยขึ้นค่ะ แล้วก็มาเจอกันได้ที่ Hollywood Smile ค่ะ สาขารัชดา อืม